สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Jam EP แล้วก็อยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม Identity V ในโหมดทั่วไปเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้จะเล่น Little Girl นะคะ พอเล่น Little Girl ทีไรแพ้ทุกทีเลย ถ้างั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปลุย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะคะ เราเล่นเป็นโคอนักบินกองทัพนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวนี้มานานเลย เราเกิดอยู่ตรงบ้านเล็กนะคะ น้องๆเราก็วาร์ปมาหาแล้ว นี่ไงน้องเรามาพอดี <laughs> ชัดทีอะ กุล่าคือนักไวโอลินนะคะ เหมือนมันกำลังจะเดินมาทางนี้ มันกำลังเดินมาทางนี้ หรือว่ามันไล่นักเขียนนิยาย ดูทรงแล้วน่าจะไล่นักเขียนนิยายอยู่นะคะ จริงด้วย ก็ไปแอบอะไรกันตรงนั้น ช็อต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  เอ็มมาถึงล่างแล้ว ห้ามทำช็อตนะเอ็ม เอ็มต้องช่วยให้พี่ปั่นเร็วๆ เขียนนิยายโดนไปหนึ่งดอก แล้วฉันก็ทำช็อตไปหนึ่งดอก ไม่ต้องเปิดมือ เย้เสร็จทุกเท ไปไหนอ่ะ ไม่ต้องใช้กระดาษ ใบไม้ <laughs> จุกได้นานอยู่นะ ใช้ได้เลย น่าเสียดายฉันบ่ได้เอาไทยมา วิหลุดหลุดหลุด กดผิดท่าจะกดท่าปรบมือ กดโดนสักครั้งนะ ช็อตตลอดเลย มันช็อต อย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้กดโดนสักที อย่าช่วยฉัน แล้ว Little Girl อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวไปช่วยนะเพื่อน ถึงมันจะเกินเฟสก็เถอะ มาแล้วเพื่อนเรามาช่วยเธอแล้ว มันมาแล้ว เราจะช่วยเราจะโอ้ เราบอกเธอไม่ได้เราขอโทษ บ๊ายบายเพื่อน แอมสิงร่างพี่หน่อย ใช้ไหม มีเพื่อนหลุดไปคนหนึ่งด้วยเยี่ยมเลย เมื่อไหร่เพื่อนจะกลับมา อย่าตามฉันมาเลย ฉันกลัวไปหมดแล้ว อย่านะ อย่าตามฉันมา ฉันไปกดท่าทำไม โอ้ สาวน้อยคนนั้นน่ะ เมื่อไหร่จะกลับมา แอมถ่วงให้หน่อยสิ โออก็ฮิวเร็วนะ มันไม่ได้เร็วมากหรอก อีกคนนึงอยู่ไหนล่ะ ทัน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 อุ้ยสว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 ยไปไปไป อ้อโอ้โหนึกว่าโอ้โหอุตส่าห์ช่วยเสร็จแล้ว บอทน้อยตัวนั้นน่ะมาช่วยฉันได้ไหม เออ มาสักทีเถอะ แพ้แน่แน่ โอ้แพ้จริงๆ วิ่งฉันจะไปที่ห้องใต้ดิน ไอตัวนี้มันต้อง ลีลามั้งเนี่ยรีบๆจับไปนั่งนะอยากเริ่มตาที่สองแล้ว สาวน้อยก็นั่งช้าเหมือนกันนะเนี่ย หน้าผมหล่อเท่ไหม หน้าผมหล่อมากเลยเนาะ โอเคค่ะน้องของเราก็ตายแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็พบกันในตาที่สองกันเลยค่ะ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันในตาที่สองแล้วนะคะอยู่กับด่านสวนสนุก ชอบด่านนี้นะเพราะว่ามันมีรถไฟให้นั่งด้วยรถไฟบ้านเธอสิ ไม่มีคุณหมอโจเซฟ สวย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 มากๆสวยของมากมากมากเลย ตัวแบบมาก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 อะไม่มีโจเซฟอะทำไงอะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีหมอทำไงดี ตอนนี้มันออกมาจากรูปภาพถ่ายแล้วแล้วมันก็เข้าไป เฮ้ยมันตีแอม อ๋อแอมอยู่ตรงนู้นโอเค ไม่เป็นไรแอมเดี๋ยวพี่จะฮิวแอมเอง รักษาอะไรหรอไม่มีใคร ได้รับบัตร แอมรำคาญบ้างไหม วิ่งเร็วอ่ะ <laughs> เพื่อไม่ให้เกิดการ skill check ก็เลยต้องออกเข้าบ่อยบ่อยอะ มันถ่ายรูปอีกแล้ว ไม่เข้าใจทำไมหนูทำช็อตตลอดเลย โอ้โหไม่ช็อตแต่ครั้งหน้าต้องช็อตแน่นอน ถ้า เราให้ โอเค ต่อไปเครื่องที่สอง เปลี่ยนเป็นกล่องช้าเผื่อมันมา น้องเราก็ขึ้นรถไฟไปที่เรียบร้อย เอ้า เอด้าโดนตี ลองวางกล่องโดนตีช้าสิ เอด้าล้มแล้ว ฉันติดโอเค เดี๋ยวไปช่วยขอเก็บกล่องดนตรีก่อน ต้องเกินเฟสแน่ๆเลย มันถ่ายรูปซวยแล้วไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยเธอในโลกภาพถ่ายเอง ไม่ทันแล้วมันมาแล้ว ช่วยเธอในโลกภาพถ่ายกัน มาช่วยฉันหน่อย ใครอยู่ไหม ไม่ตอนนี้ไม่ดีเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเอาหัว เพื่อนตายไม่นะ แล้วเหยื่อรายต่อไปต้องเป็นฉันแน่ๆมันมาหาฉันแน่ๆอยู่ใกล้ๆกันด้วย โอ้โหรอใกล้เสร็จอยู่แล้วมาช็อตอีก อีกหนึ่งเครื่องหิวหน่อย ต้องหิวแล้วมันมาแล้วแอมสิงร่างพี่หน่อย แอมเป็นความหวังสุดท้ายแล้วอะ แอมไปช่วยนักโทษเดี๋ยวนี้เลย ออกจากร่างพี่เลยแอมไปช่วยนักโทษเลยพี่ถอดรหัส ถ้าเธอเลิกคือซวยเลยอะ ไม่เป็นไรแอมช่วยเพื่อนแล้วแอมสิงร่างเพื่อนเลยนะ สิงร่างเพื่อนเลย เอา ไม่นะแอมนักโทษตายแล้วอะ แอมแอม warp มาหาพี่เลยแอม หรือแอมมาหาพี่เลยก็ได้นะไม่แอมไม่ต้องมาหาพี่ก็ได้ไม่ต้องมาหาพี่ก็ได้ อย่างน้อยแอมก็มาแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมาอยู่ดี เออสิงร่างพี่เลย เครื่องถอดรหัสใกล้เสร็จแล้วอะ แอมแอมจุดเครื่องจุดเครื่อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอม แอมแอมไปก่อนเลยไปก่อนเลยพี่ฮิวเองก็ได้ โอ้โหกอดหก แอม แอม แอมแอมพี่ใกล้ลุกเองได้แล้ว เดี๋ยวพี่รอจุดเครื่องแอมแอมอย่าลากมาหาพี่นะ ไม่ลากหรอกเพราะแอมแอมลากมาแล้ว อ๋อยัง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  โอ้โหแอม มันไม่เสร็จอ่ะโอ้โหแล้ว โอ้โหแอมแอมหิ้วตัวเองไปก่อนนะ เอ้ยโดนได้ไงอ่ะ โห แพ้อีกแล้ว แอมพี่ขอโทษ พี่วางกล่องดนตรีไม่ได้อ่ะ ฮิวให้เต็มดิ ฮิวให้เต็มเลยแล้วก็วางกระดาษเลยแอม แอมแอมพี่ฮิวเสร็จแล้วอ่ะเหลือ 90% อ่ะ พี่เอาคานเร็วมา พี่ไม่ชอบให้มันลีลา ยอมแพ้เลย มาแอมยอมแพ้เลย ไม่ชอบให้ลีลา
ตายสองรอบ
แพ้อย่างเดียวไม่เคยชนะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย